สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ผมแมน วทัญญู มุ่งหมายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองซุกนะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับประเทศสวิตเซอร์แลนด์อยู่ข้างๆนี้นะครับ ก็คือคุณหญิง
น้องหญิงค่ะซาชื่อ Wiyada Chernborkae ค่ะ
ครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ วิ Wiyada
ค่ะวิย
ซาชแมน
ซาชแมนใช่ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็แสดงว่าแต่งงานแล้วเรียบร้อยกับ
แต่งงานแล้วล่ะค่ะ
เอ่อคนสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า
กาโบซาชแมนค่ะสามี
กาโบซัสแมนนี่กาโบซัสแมนอยู่ตรงโน้น
<laughs>
เย้ ครับผม วัน วันนี้นะครับผมแมน วทัญญู มุ่งหมายนะครับมาเป็นตัวแทนของเพจนี้นะครับ The Sam นะครับและเราก็มาเดินทางมาหลากหลายประเทศแต่มาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี่นะครับก็ได้ไปหลาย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 ที่นะครับแต่ว่าที่ที่เอ่อเราจะต้องมานะครับนั่นก็คือเป็นสถานที่ที่เป็น Spa and Wellness นะฮะคือซึ่งเป็นที่เลื่องชื่อมากสำหรับเอ่อธุรกิจของคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ในยุโรปนี้ด้วยและนี่คือร้านที่คุณเห็นก่อนที่เอ่อเราจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้กับคุณหญิง
ใช่ค่ะ
ความสวยงามมันมีเยอะมาก นี่ตกแต่งนานไหมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะเร็วมากค่ะ
หนึ่งเดือน แล้วสถาปนิกแล้วก็เอ่อ architecture เขาเรียกว่าแบบเป็นผู้ตกแต่งนี่คือเป็นคนไทยหรือเอ้าเหรอฮะ
ทำเองค่ะน้องหญิงทำเองเลยค่ะ
นึกว่ากำลังจะถามว่าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินี่ทำเองหมดเลย
ทำเองแต่ ว่าจะมีช่างมาช่วยเรื่องยิง
Oh my god โอ้
พวกหนังนะ
เหรอครับ
เจาะอะไรเงี้ยแต่นอกนั้นปีนไปเองหมดเลย
ปีนป่ายเองหมดเลยใช้เวลาหนึ่งเดือน
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับที่นี่ชื่อว่า
ชื่อว่าอ่าอ่าหญิงไทยสปาแอนด์เวลเนสเมืองซุกนะคะอันนี้เมืองซุกค่ะ
ครับผมวันนี้ วันที่ เก้า เดือน เก้า
ใช่ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
และเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีเขามีการเปิด Grand Opening เรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะ
นะครับ วันนี้เป็นวันแรก
ทำบุญทำบุญ
ที่ได้ทำบุญ
ใช่ค่ะแต่ว่าเปิดก่อนหน้านั้นหนึ่งเดือนใช่ค่ะ
นะครับ นิดนิดหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากคนไทยนะครับ เป็นเพื่อนๆคุณหญิงนะครับ มาจากหลากหลายที่เลย
ค่ะ
มีใครบ้างนะครับที่มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
โอ้เยอะค่ะเพื่อนที่เมืองไทยด้วยค่ะค่ะ
ครับผมครับผมก็มากับสายบุญนะครับคุณอ้อยใจพุทธเจริญนะครับ
แล้วก็ค่ะ
แล้วก็มีช่างภาพกิติมศักดิ์มีทั้งน้องเพลงมีทั้งคุณเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อชื่ออะไรนะคุณ
พี่คิด
เอ่อพิคิตอ๋อโอเคถ่ายรูปได้สวยงาม
ค่ะ
แล้วก็
ใช่ เป็นไกด์
พระ สามรูปมาจากวัด
ใช่ค่ะ อ่าวัดศรีค่ะวัดพระศรีใช่ค่ะ
ศรี นะครับผมมี มีพระครูนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนิมนต์มาปกติเปิดร้านที่ไหนก็ต้องนิมนต์มาสามองค์ค่ะ
ซึ่ง มานี้หมดมา ครับ ก็คือมาทำบุญเลี้ยงพระเพล
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆมาจากหลายที่ที่กำลังจะบอกนะครับ ว่าเลี้ยงพระเพลเนี่ยอาหารก็เป็นฝีมือของกุ๊กของคุณหญิงเอง
เชฟเชฟที่ร้านอาหารค่ะ
ใช่ชื่อร้านว่า
หญิงไทยคิทเช่นค่ะที่ซุปเช่นกันค่ะ
หญิงไทยคิทเช่น เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ สักครู่หนึ่งตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่นะครับ เปิดมาหนึ่งเดือนแล้ว เขาเรียกว่าเป็น
ใช่ค่ะ
massage อ่าแพ็กเกจเนาะอุ๊ยช่วงนี้
เป็นแพ็กเกจเราจะมีแพ็กเกจลดราคาใช่ค่ะช่วงเปิดเปิดร้านใหม่ใช่ค่ะ
ลดยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ สถานที่อยู่ตรงไหนนะครับ
อ่าบาร์สตาร์เซเก้าสิบสี่เมืองซุกนะคะสวิตเซอร์แลนด์ค่ะถ้าใคร
อืม ครับผม
เอาไว้มาก็สามารถมาลองนวดกับสปา
แวะมา
therapist เราได้นะคะฝีมือดีๆทั้งนั้นเลยใช่
ใช่ ครับผมอันนี้ จะเด่นยังไง เด่นเรื่องไหนบ้างเนี่ย มี
อ่าจะมีแก้อาการด้วยค่ะแล้วก็จะมีนวด
อ๋อ
oil แล้วก็ตัวนี้จะเป็นนวดอ่าน้ำน้ำตาเทียนน้ำมันเทียนเป็น candle
ครับ เหมือนกันไหมสองข้างนี่ อันนี้ก็มี
ใช่ค่ะ จะมีสิบ section แล้วก็จะมีห้าค่ะห้าแถม
อ๋อ
หนึ่งแล้วก็สิบแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
สิบแถมหนึ่งห้าแถมหนึ่งสิบแถมหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมดก็คือจะเป็น Aroma Therapy นะครับก็คือการนวด
โปรโมชั่นใช่อโรมาแล้วค่ะ คอบาไหล
นะครับบ่าคอบ่าไหล่
แล้วก็เป็น
นะครับ